ครับเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ในช่วงประมาณสักครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ TikTok มีเทรนด์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ เราจะต้องรู้อะไรบ้างสำหรับ TikTok ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมวันนี้ครับ เราได้ หนึ่ง ใน สิบแปด TikTok Expert ของประเทศไทยนะครับ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าเรื่องต้องรู้ใน TikTok ฉบับอัปเดตครึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม และวันนี้ครับ speaker ของเราพร้อมอยู่แล้วครับปรบมือให้กับคุณแอมสรันแดงกุศลจิตครับ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีนะคะทุกท่าน คนเยอะมาก คาดหวังความรู้กันเหรอ ไม่มีจ้ะ มีแต่ความสวยงามนะคะเท่านั้นที่ให้ดูนะคะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอมค่ะ วันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องที่สรุปภาพรวมครึ่งปีแรกเนาะของแพลตฟอร์มมาแรงแบบน้องสาว TikTok ของเรานะคะเป็นการอัปเดตให้ฟังหน่อยว่าครึ่งปีแรกนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเออมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันน่าสนใจนะแล้วเราสามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานการของเราต่อได้บ้างนะคะแอมก็สรุปออกมาให้เนี่ยประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูไปด้วยกันนะว่าเออข้อไหนเป็นยังไงแล้วก็แต่ละท่านเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงนะคะแนะนำตัวก่อนอีกนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่อาจจะยังไม่รู้จักนะคะแอมนะคะปัจจุบันก็เป็น TikTok Expert นะคะหนึ่งในสิบแปดคนของไทยค่ะแล้วก็เปิดช่อง TikTok ชื่อการตลาดการตลาดอยู่นะคะใครยังไม่ได้ follow ก็ไปติดตามกันไว้ได้นะคะแอมเป็น partner กับ TikTok ในหลากหลาย tier นะคะแต่จริงๆงานของแอมเนี่ยงานหลักของแอมแอมเปิดบริษัททำการตลาดออนไลน์อยู่นะคะเป็น Digital Agency ชื่อ Uppercut Creative นะคะทำมาประมาณสิบปีละอันนี้ก็แนะนำตัวรู้จักกันก่อนนะคะวันนี้เนี่ยไม่ได้มาในหมวกของเอเจนซี่นะคะแต่มาในหมวกของ TikTok Expert เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราคุยกันจะเป็นเรื่องของแบบ TikTok TikTok นะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะอ่ะมันเรื่องแรกก่อนเลยซึ่งเป็นเรื่องที่แอมคิดว่าหลายคนก็อาจจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะในปัจจุบันเนี่ยแปดในสิบนะคะของไวรัลนะฮะที่มันเกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งพอเกิดขึ้นจากโลกอินเทอร์เน็ตเสร็จก็ระบาดไปสู่โลกออฟไลน์ระบาดไปสู่เรื่องเล่าเช้านี้นะคะระบาดไปสู่โหนกระแสเงี้ยแปดในสิบของไวรัลในปัจจุบันนี้นะคะสตาร์ทจาก TikTok ก่อนเลยค่ะจริงๆอันนี้อาจจะไม่ได้มีสถิติที่รองรับได้เยอะนะคะแต่เป็นสถิติจากการที่แอมทำงานกับสารพันแบรนด์เนี่ยร่วมกันนะคะภายในเวลาสักสองปีนี้ได้ค่ะแปดในสิบของไวรัลนะคะเริ่มจาก TikTok ก่อนค่ะบางทีแอมยังงงมากเลยนะดูทีวีนะคะแล้วเขาก็บอกว่านำเสนอข่าวจากผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งฉันงงมากฉันดูทีวีฉันกะว่าฉันจะได้เจอคอนเทนต์แบบทีวีแต่ฉันก็ต้องมาดู TikTok บนทีวีอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะไอแอมว่าหลายคนก็จะเห็นละอย่างสองเคสนี้นะคะเราจะมีในเคสมีผู้ชายไงเพราะว่าเราก็นั่งดูนะคะนั่งดูน้องไปนะคะเต้าปอกแป๊กนะคะกับน้องหมีเนยนะคะจะบอกว่า ถ้าไม่มี TikTok นะฮะ สองท่านเนี่ย ก็จะโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงเนี่ยลำบากมาก เพราะอะไร เพราะว่า TikTok เนี่ยเป็น ยู จี ซี Platform นะครับ เป็น User Generate Content คือ User เป็นผู้สร้างคอนเทนต์เอง สมมติเล่นๆว่าวันนี้แอมขึ้นบนเวทีอย่างเงี้ยอะ แต่ละท่านในห้องนี้อาจจะมีคนที่อุ๊ยตายแล้วอยากให้มีคอนเทนต์ก็หยิบถ่ายแล้วก็อัดสักบางช่วงบางตอนที่แอมพูดถึงเนี่ยไปลง TikTok ของตัวเอง ทุกคนก็จะสามารถมีคอนเทนต์ไปลง TikTok ของตัวเองได้ทั้งนั้นเลยนะฮะเราสามารถเป็นผู้สร้างสรรค์แล้วก็ริเริ่มทำคอนเทนต์ได้เอง แล้วเรื่องนี้สะท้อนอะไร เรื่องนี้สะท้อนว่าอย่างเคสของ น้องหมีเนยอย่างเงี้ยค่ะ น้องหมีเนยเนี่ยต่อให้แบรนด์นะฮะเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยบัตเตอร์แบร์เองเนี่ยเล่าให้ตายยังไงนะฮะทำคอนเทนต์แล้วทำคอนเทนต์อีกเล่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เล่าเป็นสิบสิบครั้ง ก็ไม่สามารถจะโด่งดังเป็นพลุแตกได้ ไม่สามารถจะสู้กับ user ที่เป็นผู้สร้างสรรค์คอนเทนต์ดีๆขึ้นมาเอง น้องหมีเนยโด่งดังจากการที่แฟนคลับเอากิ๊บไปติดผมให้ น้องหมีเนยโด่งดังจากการที่แฟนคลับซื้อขนมไปให้ซื้อผลไม้ไปให้ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์เอามาลง ทุกครั้งที่มีงาน Meet and Greet เนี่ยคุณนึกภาพตามนะครับว่ามีคอนเทนต์ที่ถูกปล่อยออกมาบนโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะทาง TikTok เนี่ยเยอะแค่ไหน ตอนหนึ่งครั้งของการจัดงาน Meet and Greet ของน้องหมีเนยนะคะไวรัลเนี่ยสตาร์ทเริ่มจาก TikTok เนี่ยมหาศาลมากจริงๆนะฮะ อันนี้อยากจะคุยเรื่องตัวเลขอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนึงนะฮะก็มีตัวเลขตัวหนึ่งนะฮะที่อยากจะเล่าทุกท่านฟังนะคะห้าล้านนะฮะห้าล้านห้าล้านคืออะไรนะฮะจำนวนของ TikTok Shop Creator TikTok Shop Creator คืออะไร ใครก็ตามที่เอาสินค้าคนอื่นมา Affiliate อะฮะหยิบสินค้ามา Affiliate เราเรียกบุคคลเหล่านี้ว่า TikTok Shop Creator เนาะปัจจุบันนะฮะ มีคนที่ทำ Affiliate นะฮะอยู่ประมาณ ห้า ล้าน User จากจำนวนคนใช้งาน TikTok เนี่ยรวมๆเนี่ยราวๆสักประมาณ ห้าสิบ ล้าน ห้า ล้าน User เป็นคนเป็น Creator ที่เกิดขึ้นมาเพื่อขายของนะฮะ เรื่องนี้สะท้อนอะไร เรื่องนี้สะท้อนเลยว่าคนเนี่ยไม่ได้มองว่า TikTok เนี่ยเป็น Entertainment Platform อย่างเดียวละ สมัยก่อนโอเคใช่แหละ สัก สามสี่ ปีที่แล้ว เข้า TikTok มาฉันก็รับบทนางสาวดูคนเต้น ดูผู้ชาย ดูคนไลฟ์สดนั่นนู่นนี่เล่นเกมทั่วไป แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า TikTok เดินทางมาสู่การเป็น e-commerce platform แบบเต็มตัวแล้ว จากตัวเลขนี้ที่น่าสนใจนะฮะห้าล้านเลยนะฮะห้าล้านคือจำนวนคนที่แบบ affiliate สินค้าคนอื่นอยู่เนี่ยไม่น้อยนะฮะค่อนข้างเป็นตัวเลขที่เยอะเลย แต่ ห้า ล้านว่าเยอะแล้วเนี่ย สองจุดห้า ล้านนะฮะคือจำนวนของ TikTok Shop Seller คนขายของใน TikTok เนี่ยมีอยู่ประมาณ สองจุดห้า ล้านเกือบ สาม ล้านได้ นึกภาพสิคะมีร้านค้านะฮะเกิดขึ้นใน TikTok เนี่ย สองจุดห้า ล้านนะฮะ เยอะมากนะฮะแล้วใน สองจุดห้า ล้านเนี่ย ถ้าเอาดูเป็นภาษามนุษย์นะฮะคุณจะเห็นเลยว่ามีร้านสมมติตีเล่นๆว่าร้านค้ามีอยู่ สองจุดห้า ล้านเนาะแต่มีคนทำ affiliate อยู่ ห้า ล้านคือเป็นประมาณเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าวันเนี้ย ใครก็ตามในห้องเนี้ยถ้าจะออกของขายอยากทำสินค้าขาย คุณจะกลายเป็นร้านที่สองล้านหก สองล้านเจ็ดว่าไป แต่คุณจะมีเซลล์นะฮะอยู่ ห้า ล้านคน คุณมีเซลล์นะฮะอยู่ ห้า ล้านคนที่พร้อมจะร่วมด้วยร่วมสังคายนาในการขายสินค้าของคุณ หากว่าสินค้าของคุณทำได้น่าสนใจมากพอ สินค้าดีมากพอ ให้ยอด affiliate สูงมากพอ คุณจะสามารถหาเงินหาทองจากตรงนี้ได้ สองสถิติเนี่ยบ่งบอกเลยค่ะว่าคนไทยอ่ะ มองเออ landscape ของ TikTok เปลี่ยนไปละไม่ได้มอง TikTok เป็นโซเชียลมีเดียที่ entertain อย่างเดียว แต่แพลตฟอร์มเนี้ยหาเงินได้ มีคนประมาณสองล้านห้าแสนคนหาเงินกับ TikTok ด้วยการเปิดร้านของตัวเอง และมีคนอีก ห้า ล้านคนหาเงินด้วยการทำ affiliate marketing และถ้ารวมคนที่ไม่ได้เปิดช็อปแต่เป็นคนทำเออแนวธุรกิจบริการที่ไม่สามารถแปะช็อปได้ด้วยเนี่ยแอมคาดการณ์นะคะว่า สิบ ล้าน user เนี่ยคือจำนวนของคน ที่อยู่ใน TikTok เพื่อใช้ TikTok เป็นเครื่องมือทางธุรกิจค่ะ ตัวเลขน่าสนใจนะฮะตัวเลขน่าสนใจเดี๋ยวค่อยดูไปด้วยกันค่ะ TikTok ตอนนี้กำลังก้าวสู่ช่องทางนะคะในการหารายได้ใหม่ๆ หลายท่านอาจจะเห็นละฟังก์ชันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะคะ เริ่มพูดคุยเรื่องนี้กันแค่ประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะฮะอ่ะสิ่งนี้คืออะไรนะฮะสิ่งนี้เวลาที่เราดูคอนเทนต์เนาะแล้วเราก็ชอบบอกว่าเนี่ยคุณแอมค่ะทำธุรกิจกิจการบริการน่ะมันเอาของขายใน TikTok Shop ไม่ได้มันไม่เลิศเลยทำยังไงดี TikTok กำลังเดินทางสู่การทำ business model ใหม่ๆหนึ่งในนั้นก็คือการอวยยศกับกิจการธุรกิจบริการแบบโรงแรม ถ้าสมมติวันนี้คุณเห็นคนรีวิวโรงแรมปุ๊บแอมถ่ายภาพรีวิวโรงแรมป๊าบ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 สวยงามปุ๊บคุณสามารถกดนะฮะดูห้องแล้วก็จองโรงแรมของคุณได้เลยผ่านทาง Agoda ซึ่งก็น่าจะเป็น Official Partner ของทาง TikTok เขา ทำได้เลยทำได้ด้วยมือคุณเองทำได้อย่างรวดเร็วทันใจฉับไวบริการด้วย และแอมก็ให้ทุกท่านลองคิดแบบนี้ฮะ วันนี้ถ้า TikTok สามารถทำให้คนจองโรงแรมได้แล้วอะ ลองคิดเล่นๆสิครับว่าในอนาคตจองตั๋วหนังก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมฮะหรือกดแล้วก็เรียก Delivery ไปรับอาหารสั่งอาหารก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากฉะนั้นแอมคิดว่าวันนี้นะฮะ TikTok เนี่ยกำลังเดินทางเข้าสู่โมเดลรายได้ใหม่ๆและหนึ่งในโมเดลที่เขามุ่งเน้นคือกิจธุรกิจกิจการที่เป็นงานบริการหรือเป็นอะไรก็ตามที่ไม่สามารถมีสินค้าเป็นตัวเป็นตนแล้วขายใน TikTok Shop ได้ ใครทำร้านนวดคุณต้องเริ่มคิดละใครเปิดร้านอาหารใครเปิดคาเฟ่คุณต้องเริ่มเล็งแล้วว่า TikTok จะเริ่มเป็นจะเริ่มมีโมเดลนี้นะคะในการช่วยเหลือกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้ประกอบการนะฮะ ในปัจจุบันนี้ในการสร้างรายได้ใน TikTok นะฮะเราสามารถหาเงินได้จากสามช่องทางนะทุกคนทุกคนนึกภาพตามดิฉันนะคะ เวลาเราจะซื้อของใน TikTok เนี่ยเราดูคลิปวิดีโออ่ะดูคลิปแล้วก็มีน้องตะกร้าเหลืองใช่ไหมเรากดซื้อได้อันนี้คือรายได้ทางแรก ทางที่สองคุณก็เห็นแอมไลฟ์สดแล้วสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะมีน้ำพริกกากหมูแม่น้องลูกแอมนะคะขายให้ทุกคนกด F กันก็เป็นฝั่งของ live stream ทางที่สามก็คือ Shop Tab นะฮะ Shop Tab คืออะไรกดไปที่มันใน TikTok มันจะมีแท็บเนาะที่เป็นแท็บที่ชื่อว่า Shop อะค่ะกดเข้าไปเราก็จะเจอสินค้าต่างๆนานาได้ คุณนึกภาพตามแอมนะนึกให้ดีนะฮะเมื่อปีสองปีที่เมื่อสองปีที่แล้วตอน TikTok Shop เข้ามาแรกๆนะฮะคนก็จะพากันลุมแห่ไปซื้อสินค้าในคลิปจำได้ไหม ผ่านมาอีกสักปีหนึ่งคนเริ่มทำ live stream เยอะมากขึ้น ผ่านไปอีกแค่กระพริบตาเดียวเกิด Shop Tab ขึ้นมา เรื่องนี้สะท้อนอะไร สะท้อนว่าเวลาคุณเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณคุณหาเงินหาทองเนี่ย สมมุติวันนี้คุณบอกว่าคุณแอมขาเน้นขายของใน TikTok เนี่ย เน้นจาก live stream อย่างเดียวค่ะ ได้ไลฟ์เนี่ยได้เดือนหนึ่งเดือนละล้าน แต่ทำไลฟ์อย่างเดียว ไม่ได้ดูแล Shop Tab ไม่ได้ทำเรื่องคลิป แปลว่าคุณได้รายได้แค่หนึ่งในสามนึกออกไหมคะแค่หนึ่งในสามเอง ฉะนั้นวันนี้นะคะใครก็ตามที่อยากจะสร้างรายได้ใน TikTok เนี่ยโดยเฉพาะการหาของมาขายนะผ่านตะกร้าเหลืองเนี่ยให้จำไว้เลยค่ะว่าโมเดลในการสร้างรายได้มีอยู่ สาม ทาง ผ่านคลิป ผ่าน live stream แล้วก็ผ่าน Shop Tab เมื่อมี สาม ทางแบบนี้ คุณต้องกลับไป optimize นะคะแล้วก็เริ่มริเริ่มทำคอนเทนต์เนี่ยให้มันครบทุกๆทั้ง สาม ช่องทาง อย่าโฟกัสทางใดทางหนึ่งเพราะช่องทางในการหารายได้มันมากกว่านั้นนะฮะแล้วคนก็จะเริ่มเข้าสู่ยุคที่สินค้าใน TikTok Shop เนี่ยหลากหลายมากๆ ดิฉันเจอของหลากหลายจนบางทีดิฉันก็งงนะคะ แอมก็เชื่อว่าหลายท่านก็งงเหมือนกัน แอมเจอไอเนี้ยไอตัวที่เป็น LifeVac อะค่ะที่เอาไว้ดึงเศษอาหารออกจากคอเคยเห็นปะดิฉันก็แบบเอ้ยแอมก็ซื้อมาด้วย ซื้อมาเสร็จเอาเก็บในตู้ ตอนที่ดิฉันมีเศษอาหารติดคอ กูตายก่อน เพราะว่าของอยู่ในตู้ แล้วก็จะมีสินค้าแบบเนี้ยอีกเต็มไปหมดเลยอะคือเราเจอของแปลกๆ เริ่มมากมายขึ้น ในขณะที่ช่วงแรกของ TikTok เนี่ยเกิดมาปุ๊บเป็นสกินแคร์เป็น cosmetic เป็นแบบของอะไรที่มันเป็นของกงของกินทั่วไป ตอนนี้เริ่ม advance ละคุณจะเริ่มเห็นคนขายทอง ขายเพชร ขายอาหารสุนัข ขายอะไรที่มันแบบแหวกๆขายตู้เย็น ขายสระว่ายน้ำเนี่ยแอมเจอไปไกลขึ้นมากๆแล้วนะฮะ TikTok Shop จะเริ่มเปลี่ยนทัศนะแล้ว จะไม่ได้กลายเป็นแพลตฟอร์ม จะจะไม่ได้เป็นแบบขายแต่อาหารขายอะไรแบบนี้ทั่วไป เรื่องนี้สะท้อนอะไร สมมติว่าคุณมี perception ในการซื้อของผ่านเอ่อ e-commerce แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย เวลาคุณกดเข้าไปคุณจะมีความคิดแล้วว่า ถ้าคุณเข้า e-commerce นี้ คุณอยากจะซื้อสิ่งนี้ ถ้าคุณเข้าโซเชียลมีเดียนี้คุณอยากจะซื้อสิ่งนี้ แต่ตอนนี้ TikTok Shop อ่ะเขากำลังทลายกำแพงเรื่องนี้ลง กลายเป็นว่าไม่ได้นึกสมัยก่อนอาจจะนึกถึง TikTok นึกถึงเสื้อผ้านึกถึงของผู้หญิง ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงทัศนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เลยต้องอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟัง แล้วยุคนี้นะฮะแบรนด์เนี่ยเข้ามาทำ TikTok เยอะมาก ในห้องนี้แอมคิดว่าจากเปอร์เซ็นต์ของคนในห้องนี้นะเดาเล่นๆนะคะว่าสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยของคนในห้องนี้แอมเชื่อว่าเป็น เอส เอ็ม อี เจ้าของกิจการของตัวเอง อาจจะไม่ได้มาจากแบรนด์หรือมาจาก corporate แบรนด์ที่แอมพูดถึงในที่นี้คือ corporate ใหญ่ๆนะฮะแอมยกตัวอย่าง อย่าง สาม เจ้านี้เมืองไทยประกันชีวิต เอส ซี บี Thailand เอ เอส อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเริ่มเห็นเลยว่า เอส ซี บี อย่างเงี้ยคนตาม สอง ล้าน เอ เอส คนตามแสนแปดคนเริ่มกระหึ่มเข้ามาทำโซเชียลมีเดียบนเออบน TikTok แล้ว เรื่องนี้สะท้อนอะไร เราที่นั่งอยู่ในห้องนี้ค่ะลูกหลานตาสีตาสาเนี่ยงบประมาณในการทำการตลาดของเราไม่ได้สูงมาก แต่เวลาแบรนด์ใหญ่บิ๊กบึ้มกระโดดมาทำ TikTok ปุ๊บเขามาพร้อมเงินทุน มาพร้อมสรรพกำลังมาพร้อมทีมงาน ที่พร้อมจะทำให้ทุกอย่างมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ up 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 ขึ้นไปได้ เราในห้องนี้นะคะจริง ๆ แล้วเนี่ยเราทุกคนในห้องนี้เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน เรากำลังแย่งเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง นาที จากการที่คนถ่าย feed TikTok เรากำลังจะแย่งว่าคนต้องซื้อน้ำพริกร้านฉันไม่ใช่น้ำพริกร้านของอีกคนนึง แต่คู่แข่งตัวจริงของคุณกำลังมา แล้วมาถึงแล้วเนี่ยบางเจ้าแล้วด้วย corporate ใหญ่ๆ แบรนด์ใหญ่ๆจะมาพร้อมเงินทุน แล้วจะทำให้เราเองที่เป็นแก๊ง เอส เอ็ม อี เนี่ยจะเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมมากๆในการทำนะฮะ คือแอมอยากให้ทุกคน aware เรื่องนี้ว่าแกมันหมดยุคแล้วที่เราจะบอกว่า TikTok ง่ายๆไม่ออกมาเต้นเต้นเต้นทำแล้วจบไปไม่ง่ายแบบนั้นแล้วนะฮะ ยังไม่พอนะฮะสงครามนี้ยังไม่จบอีกดารานักแสดงก็มาอีกมากันแบบเต็มที่มากแอมคิดว่าหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นคอนเทนต์จากดารานักแสดงหลายคนนะฮะอย่างนี้ลองเอาแต่ละเคสมาดูเช่นแม่ชมมาละพี่คริสหอวังมาแล้วปุ๊กลุกมาแล้วแล้วคุณสังเกตไหมทั้งสามท่านนี้มี ดี เอ็น เอ ข้อหนึ่งที่คล้ายกันเขาเป็นดาราจริงๆอ่ะอย่าเรียกว่าเป็นดาราเลยเรียกว่าเป็นดาราตลกดีกว่าทั้งสามท่านนะคะมาใน way ของความสดใสความตลกโปกฮา ซึ่งเป็นหนึ่งใน essence ที่คนใน TikTok เนี่ยชอบมาก วันนี้หลายคนในวันนี้ก็เป็นครีเอเตอร์มาเป็นครีเอเตอร์แข่งกับครีเอเตอร์ด้วยกันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเจอ celebrity creator เจอดาราลงมาเล่นเองโอ้โหเหนื่อยยากแน่นอน ฉะนั้นใครก็ตามที่ยังคงทำคอนเทนต์ง่ายๆอุ้ยไม่เป็นไรคุณแอมตั้งกล้องถ่ายง่ายๆทำ basic basic มันกำลังจะหมด generation นั้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมันกลายเป็นว่าไหลเข้าไปสู่แบบต้อง advance ละคุณลองถ้าคุณเคยดูเอ่อ Walk One Day นะฮะของคุณชมพู่อ่ะคุณจะเห็นเลยว่าถ่ายดีมากตัดดีมากพากย์เสียงดีมากแม้แต่คอนเทนต์ของพี่คริสแม้แต่คอนเทนต์แต่งหน้าของพี่ปุ๊กลุก บุคคลเหล่านี้มีชื่อเสียงมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วเมื่อกระโดดมาทำเขาใส่บางสิ่งบางอย่างลงไปนะมันบึ้มเลยมันใหญ่โตมันโหดถึกเลยนะฮะ ทุกคนต้องต้อง aware เรื่องนี้ว่าแกเราจะทำแบบเดิมต่อไปบ่ได้แล้วเพราะว่าตัวใหญ่มาแล้วทั้ง corporate brand ไซส์ใหญ่แล้วก็ดารานักแสดงก็กระโดดมาและเมื่อมี corporate success เช่นสมมติว่า เอส ซี บี เขากระโดดมาทำเขาทำ success เอ เอส กระโดดมาทำแล้ว success แล้วมีดารา success ปุ๊กลุกทำแล้ว success ชมพู่ทำแล้ว success คนต่อไปก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยตลาดเนี้ยต้องมาว่ะดารานักแสดงมาทำเยอะแล้วทำ success ก็จะไหลกันมาเป็นเทน้ำเทท่าเลยนึกออกใช่ไหมฮะ อย่างที่แอมพยายามบอกไปค่ะ ลาก่อนนะฮะยุคเต้นก้าวสู่ยุค Entertain นะคะ สี่จุดศูนย์ แอมแอมจะขยายความ Entertain สี่จุดศูนย์ เป็นศัพท์ที่ดิฉันสร้างขึ้นมาเองนะคะยุคคอนเทนต์เต้นนะวันนี้แอมท้าทายเลยคุณลองถ่ายคอนเทนต์ใน TikTok นะคุณหาคอนเทนต์เต้นให้เจอดิคุณหาคอนเทนต์ lip sync ร้องเพลงให้เจอดิหายากมากคอนเทนต์เต้นเต้น lip sync นี่แทบไม่มีละลูกค้าแอมบางเจ้าที่เป็น corporate size ใหญ่ยังถามแอมอยู่เลยเวลาไป pitching งานนะบอกว่าเนี่ยแบรนด์คุณต้องทำ TikTok นะครับแบรนด์ A คุณควรทำ TikTok นะฮะลูกค้าจะถามแอมสวนกลับมาเลยว่าคุณแอมแต่บริษัทเราไม่ได้มีเพลงนะเราจะต้องเต้นอะไรหรอเราจะต้องอะไรยังไงคนก็ยังยังติดภาพจำ TikTok ในหมวดหมู่เก่าๆแต่ Entertain สี่จุดศูนย์ กระโดดเข้ามาใน TikTok แล้วค่ะ คุณจะเจอสารพันคลิปวิดีโอแบบ ไม่รู้มีใครเคยดูไหมครับแบบด้านซ้ายอย่างเงี้ยทำวุ้น ทั้งช่องทำวุ้นแล้วถ่ายทำคลิปสวยงามแบบอลังการมากแบบโกเวนโกคุณดูนะเวลาเขาถ่ายทำแต่ละคลิปแต่ละคอนเทนต์มาโอ้โหสุดยอดหรือแม้แต่ดูแล้วดักที่ไปคว้ารางวัลที่เมืองคานมา คือแต่ละท่านเนี่ยลงทุนทุ่มทุนทุ่มแรงในการทำคอนเทนต์ที่ advance ขึ้นดีขึ้น เป็นเรื่องปกติครับเป็นหลักการเศรษฐศาสตร์เลยเมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเยอะมากๆ เมื่อเกิดครีเอเตอร์ใน TikTok เกิดขึ้นเยอะมากๆ ใน TikTok เนี่ยนะคะต่อเดือนเนี่ยมีคลิปวิดีโอถูกอัปโหลดลงไปในระบบเนี่ยประมาณ สองร้อย ล้านคลิป เมื่อมี สองร้อย ล้านคลิปอยู่ในระบบที่เยอะมากๆ แต่ user ที่จะดูวิดีโอจริงๆ มีอยู่สัก สี่สิบ ล้าน user อย่างเงี้ย สี่สิบ ล้าน user ย่อมอยากดูวิดีโอที่คุณภาพ จากโซเชียลมีเดียที่คุณภาพ จากช่องทางที่คุณภาพ ฉะนั้นวันนี้มันถึงจุดที่แอมว่าแอมว่าตรงเนี้ยค่ะเป็นเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้ว เป็นจังหวะสุดท้ายก่อนที่ดิฉันจะเดินลงไปแล้วก็ตกเวทีลงไปด้วยนะคะเป็นจังหวะสุดท้ายเรียบร้อยแล้วว่า คุณจะตัดสินใจที่คุณจะเริ่มทำคอนเทนต์ให้แตกต่างไหม คุณจะตัดสินใจที่จะเริ่มรังสรรค์คอนเทนต์ที่ไม่เหมือนใคร โดดเด่น แตกต่าง ปังกว่าคนอื่นหรือเปล่า เพราะมันมีคนทำแบบสามท่านนี้ได้เป็นที่เรียบร้อย คนชอบคิดว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มง่ายๆ TikTok เป็นแพลตฟอร์มง่ายๆนะฮะทำคอนเทนต์ง่ายๆ แต่ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่มักง่ายในการจะทำนะฮะ ทัศนะเรื่องนั้นเปลี่ยนแปลงไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อต่อมานะฮะ อันนี้แอมคิดว่าหลายคนก็รู้แหละ แล้วก็เจอแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ อันนี้เหนื่อยยากนะ เหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะคะ กฎระเบียบของ TikTok ตอนนี้เข้มข้นขึ้นมากๆ มากจนดิฉันก็คืองงว่าดิฉันเล่นอยู่ใน TikTok หรือว่าดิฉันอยู่กับแบบกฎระเบียบอะไรเหมือนมีเหมือนมีแบบผู้คุมอยู่กับดิฉันด้วยนะฮะ กฎระเบียบตอนนี้เข้มข้นขึ้นมากๆ ซึ่งเป็นทั้งจุดเด่นแล้วก็เป็นทั้งจุดด้อย เดี๋ยวจะขออธิบายแล้วพูดเรื่องนี้แบบชัดเจน เมื่อกฎระเบียบเข้มข้นขึ้นมากๆนะฮะ เป็นจุดเด่นยังไง เอาจุดเด่นก่อน คุณนึกภาพตามสิ โซเชียลมีเดียไหนก็ตามที่กฎเยอะ เราชอบเรียกว่าแม่แม่เม็ดเยอะมาก โซเชียลมันเม็ดเยอะมาก กฎเยอะมาก เมื่อใดก็ตามที่กฎระเบียบเยอะ คอนเทนต์ที่นั่นจะเป็นระเบียบ คอนเทนต์จะถูกต้อง เมื่อ TikTok กำหนดเลยว่า เฮ้ย ห้ามโป๊ะ เฮ้ย ห้ามพาคนออกนอกแพลตฟอร์ม เฮ้ย ห้ามเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น เมื่อมีการจัดการแพลตฟอร์มที่ดี จะทำให้ user ยังคงอยู่ มีหลายโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะคะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะว่าพอเขาเกิดมาในจังหวะหนึ่งอ่ะ พอเขาเกิดมาเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าเขาเอาคนไม่อยู่ เขาแบบเขาไม่สามารถจัดการให้มันเกิดกฎระเบียบที่ดีในแพลตฟอร์มได้ ก็กลายเป็นว่าแพลตฟอร์มก็จะมั่ว คอนเทนต์ก็จะงงๆกันไปหมด แต่ TikTok อ่านเกมเรื่องนี้ขาด เขาพยายามที่จะทำให้มีกฎระเบียบหลายๆข้อขึ้นมา ซึ่งถ้าคุณเข้าใจกฎระเบียบในแพลตฟอร์ม แล้วคุณทำได้ดี ในห้องนี้นะคะ วันนี้อาจจะฟังๆกันอยู่ในห้องนี้ประมาณสัก สี่ร้อย คน ใน สี่ร้อย คนนี้อาจจะมีคนที่ทำถูกต้องตามกฎระเบียบเนี่ยแค่ สี่สิบ คนเองอะคุณก็อาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ชนะคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นกฎระเบียบในในเรื่องของในในในการทำ TikTok เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆต้องเรียนรู้ อย่างเรื่องที่เป็นกฎเออคลาสสิกของเขาเช่นการห้ามพาคนออกนอกแพลตฟอร์มอย่างเงี้ย ก็เป็นกฎที่อลังการมากอลังอลามมาก แล้วคนก็พยายามพยายามจะหาวิธีการในการบิดพลิ้วซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเงี้ยเนาะ หรือแม้แต่กฎของการแบบ rerun ไลฟ์สดอย่างเงี้ย หรือการลงคลิปซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ล้วนแต่เป็นกฎที่สร้างขึ้นเพื่อให้คนเห็นว่า เอ้ย ถ้าสังคมมันจะดีได้อะถ้าแก rerun ไลฟ์สดแล้วใครจะคุยกันวะ ถ้าแกเห็นคอนเทนต์ซ้ำๆแล้วคนจะเข้ามาดูทำไมวะ TikTok ตั้งสมมติฐานจากเรื่องพวกนี้แล้วก็สร้างกฎระเบียบขึ้นมานะฮะ อันนี้เป็นข้อดี ข้อที่แย่ก็มีนะเราไม่ได้พูดแต่ข้อดีอย่างเดียว ข้อที่แย่เมื่อกฎระเบียบเยอะเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่อาจจะอ่อนแรงก็คือ TikTok เองอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีกฎระเบียบที่บอกทุกคนอย่างชัดเจน เหมือนเราสมัคร TikTok เสร็จก็อาจจะไม่ได้บอกเลยว่าแม่ๆทุกคนขานี่คือ สิบ ข้อที่คุณควรต้องระวังนึกออกปะก็เลยเป็นที่มาที่เกิดคนแบบแอมที่เป็น TikTok Expert ขึ้นมาที่แอมต้องคอยมาคอยบอกว่าแม่แม่อย่า rerun ไลฟ์สดนะ แม่อย่าถาดหมุนนะแม่ แม่อย่าลงคลิปซ้ำนะแม่อย่าเห็น คิว อาร์ แม่อย่าพาไปโซเชียลอื่นนะ ก็เกิดเป็นคนแบบแอมที่ต้องรับบทนะคะในการมาเล่าแล้วก็เออดู story พวกนี้ขึ้นมาเนาะเพราะกฎระเบียบตอนนี้มันมันเข้มข้นมากจริงๆนะฮะแต่สำหรับแอมนะแอมชอบที่กฎระเบียบเข้มข้น แพลตฟอร์มใดที่มีการอัปเดตกฎระเบียบอย่างต่อเนื่องแพลตฟอร์มใดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องแปลว่าแพลตฟอร์มนั้นไม่ตาย แต่แพลตฟอร์มที่ไม่อัปเดตอะไรเลย เหมือนเกมที่ไม่อัป patch อะฮะเกมนั้นก็จะตายลงไปนะฮะในท้ายที่สุดนะ TikTok ในตอนนี้นะฮะแอมคิดว่าตอนนี้มันถึงจุดที่คนเริ่มใช้ TikTok เนี่ยเป็นทีวีแล้ว ประเทศไทยเนี่ยนะฮะเป็นประเทศที่บริโภคข่าวสารใน TikTok เนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะเป็นสถิติจากรอยเตอร์ TikTok กลายเป็นโซเชียลที่คนอยากจะดูข่าวเหมือนเดิมนะ แต่แกทำไมสองคนนี้มันตีกันมันเรื่องใหญ่จังวะ ฉันตามไม่ทัน ฉันก็มาฟังสรุปข่าวสารที่เกิดขึ้นใน TikTok เป็นเรื่องปกติเพราะอะไรตอนนี้สมาธิของคนเราก็สั้นลงไปจนไม่รู้จะสั้นไปถึงจุดจุดไหนแล้วอะฮะสมัยก่อนนะ ถ้าคุณจำได้นะ คุณยังเคยอดทนรอนะ อี เอ็ม เอส อะรอ เจ็ด วันนะบางทีอะรอ ห้า วันนะเมื่ออดีตชาติที่แล้วอะปัจจุบันนี้นะคะแอมสั่งของเมื่อวานอะวันนี้แอมบ่นแล้วว่าทำไมยังมาไม่ถึง มันกลายเป็นว่าความอดทนรอของคนมันสั้นลงมากๆ สมาธิของคนก็สั้นลงมากๆ ทีวีเนี่ยก็จะเริ่มเหนื่อยขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเจอนะฮะ อย่างตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วมีละครคุณธรรมที่ถูกถ่ายทำตัดต่อแบบแนวตั้งใช่ปะแล้วก็เออฉายอยู่ในสารพัดแพลตฟอร์มเนาะแต่ step ต่อไปเนี่ยแอมเชื่อมากๆนะคะเดี๋ยวคุณจะเจอละครนะฮะที่ถูก develop แบบ on TikTok อ่ะเป็นครั้งแรก แล้วคุณจะเริ่มเจอว่าคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์แนวตั้งที่ถูกถ่ายทำตัดต่อดีๆอ่ะมันกำลังจะมา คนอ่ะเริ่มมองว่าวันนี้เล่น TikTok ก็เหมือนดูทีวี ไม่ต้องดูทีวีก็ได้ เพราะว่าข่าวสารในทีวีก็เป็นข่าวสารที่นำเสนอจาก TikTok อีกเป็นอะไรแบบนี้ฮะเกิด perception แบบนี้ขึ้นมากับผู้บริโภคนะฮะ TikTok ก็ก็ก็เลยกลายเป็นโซเชียลที่คนใช้อัปเดตข่าวสาร แล้วก็ค่อนข้างจะเรียลไทม์ด้วยนะคะค่อนข้างจะเรียลไทม์สูสีกับบ้าน X หรือว่าบ้านอื่นเลยนะคะในตอนนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นใน TikTok เนาะสวัสดีวัยรุ่นค่ะ แล้วก็สวัสดีวัยรุ่นตอนปลายนะฮะคืออะไร ปัจจุบันเนี้ยแอมก็คิดว่าทุกคนก็รู้เช่นกันแหละว่า TikTok เป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มของเด็กเนาะ generation ใหม่ อายุแบบ สิบห้า ถึงสัก สามสิบห้า ปีอย่างเงี้ยนะฮะ สิบห้า ถึง สามสิบ ก็เป็นกลุ่มคนที่โอเคเล่น TikTok กันแบบเยอะเนาะก็สวัสดีวัยรุ่น Welcome to TikTok นะคะ แต่สวัสดีวัยรุ่นยังไม่เพียงพอค่ะ ตอนนี้มันคือการสวัสดีวัยรุ่นตอนปลาย TikTok กลายเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่แอมคิดว่าหลายท่านในห้องนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เล่น TikTok แล้วเล่นเป็น heavy user ด้วย เล่นเยอะ เล่นหนัก ดูแล้วดูอีก พอมันเป็นวิดีโอสั้นเป็นวิดีโอเป็น short video ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ดูได้ง่ายๆเนาะถ่ายๆดูดูไวๆดูเร็วๆก็ได้รับความรู้ หรือบางทีเขาก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ยสายตาไม่ดีอ่ะจะให้มานั่งอ่านตัวหนังสืออยู่ในฟงในเฟซมันอาจจะแบบไม่ match กันนะคะก็เลยสวัสดีวัยรุ่นเลยวัยรุ่นก็เข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้เยอะมาก แต่วัยรุ่นตอนปลายอ่ะกำลังหลั่งไหลเข้ามา แอมมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แอมก็ไปที่ไหนมันจะเล่าให้ฟัง ดิฉันมีโอกาสนะครับไปกิน เอ็ม เค แอมเป็นคนโคราชเนาะไปกิน เอ็ม เค ที่โคราชที่เซ็นทรัลนะฮะแล้วก็ไปยืนรอคิวที่หน้าร้านนะฮะมันมีคิวอยู่ยืนรอคิว แล้วแอมก็เห็นว่ามีโต๊ะหนึ่งอะฮะที่เขาเข้าไปนั่งแล้วแล้วรออาหารมาลงอะในโต๊ะนั้นนะฮะประกอบไปด้วยคุณพ่อ หลาน ลูกนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นคุณย่าคุณยาย เชื่อไหมคะว่าทุกท่านที่นั่งอยู่บนโต๊ะไม่คุยกันเลย แต่ทุกคนตรงนั้นอะเล่น TikTok แล้วเล่น TikTok แบบที่เปิดเสียงกันคนละครึ่งหนึ่งอะแล้วตีกันเองสี่คนอะนึกออกปะเพราะว่ามันกลายเป็น TikTok กลายเป็นโซเชียลมีเดียที่คนสูงอายุคนสูงวัยวัยรุ่นตอนปลายเริ่มเข้ามามากขึ้น กลายเป็นโซเชียลที่วัยรุ่นตอนปลายเฮ้ยเขามองว่าชอบอะเก๋อะมีคนแบบนำเสนอคอนเทนต์ที่ตรงจิตตรงใจเขาได้ แล้วก็ไม่มีวัยรุ่นตอนปลายคนไหนอยากตกข่าว ไม่มีวัยรุ่นตอนปลายคนไหนที่แบบไม่อยากแบบทุกคนก็อยากจะคุยกับลูกหลานรู้เรื่อง TikTok เลยกลายเป็นหนึ่งในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มที่ลิงก์เรื่องนี้กันได้ หลานคุณกับคุณสามารถคุยกันเรื่องน้องหมีเนยได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะในเอ่อใน TikTok เนาะอีกเรื่องนึงที่ค่อนข้างจะสำคัญนะฮะคือ TikTok ในตอนนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วของความง่ายนะฮะโค้งสุดท้ายของความง่าย TikTok เนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแอมคิดว่าหลายท่านที่เป็น Content Creator บน TikTok หรือเคยทำกับแบรนด์กับสินค้าตัวเองนะคุณจะเริ่มเจอว่าทั้ง reach การเข้าถึงวิวเนี่ยมันตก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 ลงไปแบบเยอะมากเลยอ่ะมันถึง step ที่กลายเป็นว่า TikTok อ่ะมันมันยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจังหวะที่แอมรู้สึกว่ายากที่สุดนะฮะคือตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าแอมเข้ามาให้แอมปั้นช่องให้ให้แอมทำงานที่ปรึกษาให้เนี่ยยากมาก ยากมากเหนื่อยมากนะฮะมันเป็นโค้งสุดท้ายเลยจริงๆอ่ะมันแบบเป็นโค้งสุดท้ายเลยที่เป็นความง่ายของ TikTok ถ้าให้แอมทำนายนะฮะจะทำนายภายใต้ความเป็นจริงหลายประการนะฮะแอมคิดว่า TikTok เนี่ยจะง่ายเนี่ยถึงสิ้นปีเนี่ยเป็นเป็นเป็น step สุดท้ายละต้นปีหน้าแอมเชื่อว่ายากหมด เชื่อว่ายากหมดเพราะอะไรจำไว้นะฮะเวลา corporate brand ใหญ่ๆอยากจะอยากจะเข้ามาทำงานโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะเปิด pitching เปิดให้คนมานำเสนองานกันเนี่ยช่วงสิ้นปีพฤศจิกาธันวาเพื่อเริ่มงานตอนมกราคม แปลว่าตอนมกราคมเนี่ยคุณจะเจอสารพัด corporate brand ใหญ่ๆนะฮะกระโดดมาทำ TikTok แบบเต็มที่ตั้งแต่มกราคมปีหน้าเนี่ยยาวไป แล้วจะเป็นปีที่แอมคิดว่าแบรนด์จะทุ่มเงินมาทำ TikTok สูงที่สุดเท่าที่เคยเป็นมาเลยพอตอนนี้ TikTok มันได้รับการ educate แล้ว แล้วมันมีกรณีศึกษาแล้วว่า นี่ไงแบรนด์นี้เขาทำสำเร็จ แบรนด์นี้เขาทำสำเร็จ แบรนด์เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน แอมเชื่อมากๆว่าทัศนะเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับกับกลุ่มคนเหล่านี้นะฮะที่เขาเป็นที่เขาเป็น เป็นคนที่จะเข้ามาทำ TikTok มากขึ้นในฝั่งของแบรนด์ฝั่งของ Corporate ฉะนั้นถ้าภายในสิ้นปีนี้นะคะยังไม่สามารถตัดต่อถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆได้ ไม่สามารถมีช็อปดีๆได้ ไม่สามารถที่จะทำคอนเทนต์ที่แตกต่างจากคนอื่นได้ แอมบอกเลยเหนื่อย อาจจะเหนื่อยมากถึงขนาดที่ว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า การที่จะมานั่งทำคอนเทนต์ที่เหมือนกับคนอื่นนะฮะ เราทุกคนในห้องนี้อยู่ด้วยกัน สี่ร้อย คนเนี่ยถ้าไม่สามารถจะมีหนึ่งคนที่แตกต่างจากคน สี่ร้อย คนนี้ได้นะคะ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยจริง ๆ วันนี้เองนะฮะแอมเลือกแต่งตัวหลากหลายรูปแบบได้แต่แอมแต่งตัวตัวนี้มาให้ดูว่าแอมก็แตกต่างจาก speaker ทุกคนในที่นี้ที่มาเหมือนกัน และนั่นก็คือ essence สำคัญที่ TikTok ต้องทำนะคะ อ้าว เปิดให้ใหม่หน่อยได้ไหมคะ กดเปิดให้ใหม่ได้ไหมคะ นี่เก่งมากค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เออแอมจะมีอีก สอง อันที่จะพูดตอนท้ายแล้วจะขอ wrap up นิดนึงนะคะ น้องคนนี้นะคะ ใครก็ตามที่สไลด์วันนี้แอมแจกนะคะ เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปไปใช้ดูต่อนะ เพราะแอมคิดว่า half year trend เป็นเรื่องสำคัญ สแกนตัวนี้เสร็จเข้าไปนะคะ จะเจอ ไลน์ โอ เอ ตัวหนึ่งที่เป็น ไลน์ ของแอมนะคะ เจอเสร็จปุ๊บพิมพ์คำว่าแอมนะคะ A M P แค่นี้เลย เจอปุ๊บพิมพ์แอม A M P ปุ๊บนะคะ จะมีตัวสไลด์เนี่ยเป็นของที่แอมแจกไว้นะคะ ส่งมาให้ทุกท่านนะคะ สแกนไปแล้วก็ add เข้าไปแล้วก็สามารถเข้าไปเออเอาไฟล์ได้นะคะ ก็แจกนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญน่ะแอมคิดว่า half year half จริงๆมันไม่ใช่ half year trend หรอกค่ะ มันเป็น half year summary มากกว่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งปีแรกของ TikTok เป็นยังไง ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากห่วงสไลด์ตัวนี้ แต่อยากให้ทุกคนเอาไปเรียนรู้ได้อ่านดูแล้วก็ลองทำตามนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ย อันนี้จะเป็นช่องทางนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอาฝากเผื่อใครอยากจะถ่ายรูปไป เป็นช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะของ TikTok Shop เนาะ ก็จะมี TikTok Official Account นะคะ ทั้งบน TikTok เองนะคะ บน Facebook Page แล้วก็บน ไลน์ Official Account ซึ่งข้อมูลที่มาจาก TikTok ตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นข้อมูลที่เป๊ะนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะเราควรได้รับข้อมูลที่มันเป๊ะที่มันถูกต้องเนาะ บางคนเวลามาพูดเนี่ย บางทีข้อมูลเป็นข้อมูลที่แบบมาจากความรู้สึกอะ่ะ มันไม่เลิศแต่อันนี้มันเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง ๆ นะคะ สุดท้ายแอมแนะนำแบบนี้ค่ะ ที่มาที่ไปของ session ในวันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าแอมรู้สึกว่าครึ่งปีแรกอะของปีนี้มันเกิดอะไรหลายอย่างขึ้นมากๆเลยใน TikTok อะ ไม่ใครจะไปคิดว่าจะเกิดน้องหมีเนยขึ้นมา ใครจะไปคิดว่าจะเกิดไอ้เต้าปอกแป๊กขึ้นมา ใครจะไปคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาขึ้นมาบน TikTok เนี่ยเยอะมากๆนะฮะ แล้ว TikTok กลายเป็นโซเชียลมีเดียที่ set trend อะไรเกิดขึ้นใน TikTok ดังใน TikTok ปุ๊บก็จะดังที่อื่น TikTok สามารถริเริ่มคนธรรมดาทั่วไปคนหนึ่งให้โด่งดังได้ สามารถทำให้คุณยายแก่ๆคนหนึ่งที่ แบบไม่มีคนไปอุดหนุนร้านเขาก็โด่งดังขึ้นมาจนมีคนไปกินร้านเขาเยอะๆได้แอมว่า TikTok มีอิทธิพลแล้วก็มีพลังของการทำที่มากมายมหาศาลมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เราต้องเข้าใจค่ะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากทำใครๆก็อยากเป็นจะเป็นให้ได้เลย content creator จะทำให้ได้เลย TikToker สัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะคนอาจจะบอกว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเด็กๆรุ่นใหม่เฮ้ย TikToker เป็นสิ่งที่เขาอยากทำแล้วคนจำนวนมากมายมหาศาลกำลังกระโดดมาใน TikTok แล้วมาแบบเก่งมาแบบเป๊ะมาแบบปัง ถ้าเราทุกคนในห้องนี้นะคะ เหมือนกันหมดทำเดะเหมือนกันรีวิวอาหารเหมือนกันทำคอนเทนต์ในร้านค้าเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน ผู้บริโภคย่อมเลือกคนที่ดีกว่าจะทำดีกว่าหรือเรื่องราวดีกว่า เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลให้เราต้องทำเหมือนกัน และไม่มีเหตุผลให้เราต้องทำไม่ดี เหมือนที่แอมพยายามบอกนะฮะจริงๆ เรื่องนี้สำคัญมาก TikTok เป็นแพลตฟอร์มง่ายๆนะคะง่ายจริงๆ แต่จำคำนี้ไว้ค่ะว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ง่าย แต่เป็นแพลตฟอร์มที่คอนเทนต์ไม่มักง่าย ขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้กับคุณแอม TikTok Expert ครับ